อืมอันนี้ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยอืมอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องไปเลยอืมไม่ได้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 อย่างนี้ต้องอืมอืมจัดการเลยตัวตัวตัวจัดการเลยตัวอืม อุ้ย อุ้ยยายตายตาย ไอ้ยะกลางทุ่งนาแจ้งเลยเหรอ หนาวด้วยสิครับโอ้ ใช่ใช่อืมใช่ใช่ นะอืมใช่เห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้หน้าหนาวหน้าหนาวอืมนะหน้าหนาวหน้าหนาวอย่างนี้อืมอืมอืมตามนั้น <laughs> พี่ตูน แกคนละครับอืมอืมใช่ใช่ใช่อืมอืมถูกต้องอันนี้ใช่ใช่ใช่อืมเพราะฉะนั้นเราต้องนะฮะอืมทำไงอืม เออ เออ นะฮะอืมนะเออเออนั่นแหละเออนะอืม นะฮะ อากาศมันเย็นอากาศมันเย็นต้องเข้าใจนะต้องอากาศมันเย็นนะฮะนะฮะดูแลสุขภาพนะฮะเราต้องให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะนะฮะนะผ้าห่มผ้าห่มก็นะครับ อ่าชั้นสองชั้นก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะเพื่อรักษาสุขภาพของเราเองนะครับผมเนาะอืมตามนั้นนะครับอืม อะอะไรพี่ตู่ กินน้ำแข็งแทนน้ำแล้วเหรือคะอุ้ย <laughs> ตามสบายชาวโลกอุ้ยตามสบายชาวโลก เออ ตามสบายชาวโลก เออ เออระวังสะดุด <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยว เราจะหักกลางอุ้ยพี่ตูนอย่าเพิ่งไปวันนั้น เออ เออ อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละนะเพราะว่าเราอืม นะฮะต้องหน้าหนาวนี่ไม่ได้ไม่ได้นะฮะหน้าหนาวหน้าหนาวนะฮะต้องดูแลสุขภาพนะฮะห่มผ้าหนาๆไว้นะฮะห่มผ้าหนาๆไว้นะนะนะอืม อะไร <coughs> ห่มผ้าอะไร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 เหรออ๋ออะไรอะไรอะไรอืม อืม <laughs> เออนะ อะไรเอออะไรหากเราจะผิดเดี๋ยวพี่ตูนพี่ตูนอยู่ก่อนวันนั้น เออใหญ่พูดนะครับอุ้ยใหญ่พูดนะครับ แล้วตกอืมเครื่องดับ เออสถอนรถใช้แล้วเครื่องดับเลยเออสตาร์ทไม่ติดนะเออ รถฟิตนะฮะอืมเครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะฮะต้องใช้น้ำมัน อะไรอะไรนะโฆษณาอะไรนะ <laughs> โฆษณาอะไรนี่ เออต้องใช้น้ำมันเครื่องกาอะไรเนี่ยอืมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอ่ะ นะ ขัด ขัดหัวเทียนดีๆด้วยล่ะนะฮะต้องขัดต้องขัดฝนด้วยนะเออแต่ขัดไม่ฝนเดี๋ยวหัวเทียนบอดนะฮะ หน้าหนาวสตาร์ทติดยากด้วยสินะฮะรถยิ่งเก่าๆอยู่นะฮะรถยิ่งเก่าๆอยู่ อืม ต้องขัดทำความสะอาดมั่งนะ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 อืมอืม นะ เราพูดถึงน้ำมันน้ำมันคาบิวิจูน เออ <laughs> อะไรจะมาสอนให้จรัญดู ดูแล้วพี่ตู่นะ เออ <chuckles> เออแต่ตอนนี้หนาวครับเออนั่นแหละอืมใช่ใช่ใช่หนาวหนาวหนาวอืม ใช่ใช่นะ <clears throat> ขนาดเรายังหนาวขนาดเรายังหนาวอืมใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะฮะเวลาหนาวเราต้องนะฮะให้ความอุ่นเราต้องหาอ่าต้องต้องหาความอบอุ่นให้แก่ร่างกายอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะนะนะอืม <chuckles> เออ <chuckles> เออ <chuckles> ที่พูดมาทั้งหมดนี่หมายถึงน้ำมันเครื่องเหรอ <chuckles> เออมันก็น่า <chuckles> มันก็น่าอยู่หรอกตอนนั้น เออก็น้ำมันเครื่องไงพี่เออนั่นแหละเออ <chuckles> เออ <chuckles> นะ <chuckles> พี่ตู่ <chuckles> น้องตู่เออนี่ชวนเอาอย่างเดียวเลย <laughs> เออ เออ <chuckles> ตู่บอกตู่บอกโอ้ย <chuckles> อากาศยังเย็นๆดู เออ เออ <chuckles> อากาศยังเย็นอยู่เออ <chuckles> ตู่ไม่ยอมนะตู่ไม่ยอมจะให้ตู่หอมสักสองที จะให้ตู่หอมซะโดยดีแล้วเรื่องนี้จะไม่เอาความ <chuckles>